ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ นะครับ อ่าบันโก้นะครับน้องเรืองแฟมิลี่ก็มานะครับ อ่าพันหญ้ามาลงอีกนะครับผมนะครับอ่าซึ่งได้มาจากสารคามที่ให้คุณแม่ได้เห็นนั่นนะครับผม นะครับเป็นพันหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเราก็จะมาปลูก อ่าเพื่อเอา เอาแนวมันมากันนะครับผมนะครับปลูกชำไว้นะครับเพื่อเอาไว้ปลูกแปลง ต่อไปนะครับผมนะครับจะขยายพันธุ์ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแพงมากนะครับ นะครับที่เขาซื้อมาก็ท่อนหนึ่งก็ประมาณสอง สองคะแนนนะครับสองบาทนะครับแต่นี่เราก็ได้มาเราก็จะเอามา ขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ปลูกแปลง ที่เราจะถมนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับจะเตรียมแปลงเอาไว้ นะครับส่วนหญ้านี้ก็จะทำพันธุ์ไว้นะครับผมนะครับ อ่านี่ก็หญ้าก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะเสริมเอาไว้นะครับ อ่าเพราะว่าเป็นกอเป็นกอนะครับกอใหญ่มากนะครับหญ้าอิสราเอล นะครับ อ่าในโอกาสต่อไปนะครับผม อันนี้ก็เราจะมาเตรียมปลูกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเพชรสารงามชื่อเล่นน้องอิงนะคะ วันนี้เรามาปลูกหญ้ากันค่ะ นะคะ วันนี้เรามาปลูกหญ้ากันนะคะ ต้องเดินระวังระวังด้วยค่ะ นี่ก็คือหญ้าเรานะคะ เดินชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ อยู่ทุ่งนานะคะ นี่ น้ำของเรานะคะ นี่ทุ่งนานะคะเป็นพ่ออยู่ตรงนั้นก่อน นะคะ เดี๋ยวเราพาไปเดินฟันก็ฟันก็ไปนู่นแล้วนะคะ เดินไม่ทันนะคะ เดินไม่ทันนะคะ ก็ วันนี้นะคะเรามาปลูกหญ้ากันค่ะ นี่ที่พ่อควาน ทำไว้ก็คือเอามาปลูกนะคะ เอาเสียบลงไปก็ปลูกเลยค่ะ วันนี้เรามาปลูกหญ้ากันนะคะ นี่นะคะพ่อควานก็มาถึงหลุมนี้แล้วก็ไปทางนู้นแล้วค่ะ ค่ะ พ่อควานก็มีแรงเยอะที่สุดเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะพ่อควานมาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะพ่อควาน พ่อควานสวัสดีแม่แม่หน่อยเร็ว
ครับสวัสดีครับผมซันโก้นะครับ
วันนี้ วันนี้ ฟันก็มาทำอะไรคะ
วันนี้ซันโก้มาปลูกหญ้านะครับผมเอาหญ้ามาปลูกเสริมไว้นะครับผมนะครับ เพราะว่า เราไม่มีที่เยอะนะครับ เราก็ตามหาปลูกตามคัน คันสระบ้างคันนาบ้างนะครับผมนะครับ เพื่อให้หญ้าได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะ เตรียมพันธุ์ไว้นะครับผมเพื่อไปปลูกแปลง ที่เราจะถมใน เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ เราก็จะถมนะครับ แล้วก็จะได้นำหญ้าตัวนี้ไปปลูกนะครับผม
ค่ะ นะคะฟันก็ฟันก็วันนี้ทำนานนะคะ
วันนี้ก็ ประมาณเที่ยงครับผม
อ๋อประมาณเที่ยงก็กลับเลยเหรอคะที่เสร็จแล้วก็กลับเลยเหรอคะ
นะครับ ครับผมเที่ยงก็จะกลับนะครับ ยังไงก็ฝากแม่ๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็
รอบ
ครอบครัว
รอบตอนเย็นสองโมงเย็นก็ ก็จะจะก็เจอกันในไลฟ์สดนะคะแม่แม่จ๋าสองโมงเย็นเจอกันในไลฟ์สดค่ะเดี๋ยวเราพาดูชมวิวก่อนนะคะฟันก็ทำต่อเลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูแม่ควานกันค่ะ
เวลานี้หนูต้องปิดก่อน
เดี๋ยวปิดก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ปิดตรงปิดตรงนี้เหรอคะค่ะแล้วก็มาถึงแม่ควานแล้วนะคะทุกแม่แม่จ๋านี่ค่ะชมวิวนายลมเย็นลมเย็นอยู่ค่ะนะคะ
ตรงกลาง
ค่ะ ลมเย็นเลยลมเย็นทุ่งนาเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามา มาดูแม่ควานกันค่ะ แม่แม่จ๋ามาดูแม่ควานกันค่ะ แม่ควานสวัสดีแม่แม่หน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาปลูกหญ้ากันที่ทุ่งนานะคะ
แม่แม่เขารู้แล้วล่ะคุยกับพ่อน่ะ
อืม วันนี้เราก็มาช่วยกันปลูกหญ้านะคะ
อันนี้
นี่ก็หญ้าที่เราปลูกไว้แล้ว
แม่ นี่ค่ะย่า ชมวิวนานะคะชมวิวนาบรรยากาศของเราค่ะ บรรยากาศนาก็เราก็เย็นดีนะคะ เรา นะคะพ่อควานก็ขุดหลุมอยู่นู่นไกลๆนะคะก็เห็นแล้วนะคะพ่อควานไปขุดหลุมอยู่นู่นไกลๆค่ะแล้วก็ชมวิวก่อนนะคะแม่แม่จ๋า อ่ะ ดูก่อนนะคะ ดูก่อนค่ะเดี๋ยวน้องน้องอิงก็จะถือไว้กินน้ำด้วยนะคะ เปิดน้ำ หน่อย เก็บนี่ไป นะคะนะคะ พ่อควานก็กำลังย้ายที่แล้วนะคะหนันไกลอย่าให้มองเห็นนะคะท่านเห็นไหมคะอ่ะ อันนี้ก็คือ เออแม่แม่ก็จะเรียกตอนภาษาไทยก็เรียกว่า สระนะคะก็คืออันนี้ภาษา ภาษาลาวนะคะก็พูดว่าสระค่ะ ภาษาเหมือนกันสระน้ำนะคะ มันเป็นสระค่ะ เวลาเขา เวลาตอนกลางคืนเขาบอกว่าสระ ทำเวลาเขาทำอะไรตกเขาว่าตกสระค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องเรืองด้วยจ้า นะคะ ลมเย็นสบายดีนะคะ นี่ค่ะน้องเรืองก็กินนะคะนี่นะคะ อันนี้ช้างกินด้วยค่ะนี่ใบนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะต้น เราก็มีร่มให้เราจะได้ไม่ร้อนนะคะอันนี้ก็คือร่มไม้ไผ่ค่ะก็จะมีเยอะมากเลยนะคะน่าจะมีเยอะมากเลยค่ะร่มเราก็มีเยอะที่สุดเลยค่ะร่มไม้ทุ่งนาเราก็มีร่มเยอะมากเลยค่ะ นะคะ ทางนั้นก็นาเรานะคะทางนู่นนะ ทางที่ไปเลยสระน้ำไปก็เห็นนาเราเลยค่ะนี่พ่อควานก็มากินน้ำนะคะ พ่อควานก็มากินน้ำค่ะ พ่อควานแม่แม่บอกว่าเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับผมเหนื่อยแล้วก็สู้ๆครับสู้ๆครับ
เราต้องสู้ไปด้วยกันเหรอคะ
ครับเพื่อช้างของเราเพื่อครอบครัวของเรานะครับผมยังไงก็ขอฝากแม่ๆนะครับเข้าไปอุดหนุนอาหารให้เราด้วยนะครับบ่ายสองโมง ทุกวันนะครับผมนะครับวันละห้าสิบตะกร้านะครับคุณแม่จ๋าก็ฝากไปด้วยนะครับเข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับนะ
พอกันค่ะ
น้องจะได้กินอาหารกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพาไป เราแม่แม่น่าจะรู้ว่าเราเดินหรือเราเดินมาหรือเราขี่รถพ่วงมาค่ะเราขี่รถพ่วงมาค่ะหญ้ากันค่ะ นี่ค่ะหญ้านะคะ หญ้าเราก็สวยดีค่ะหญ้าเรา
อันนี้อ้อยอันนี้อ้อย
อันนี้อ้อยค่ะ นี่ค่ะอ้อยอุ้ยทำไมแสงแดดส่งเต็มเลยนี่ค่ะเราว่าเราจะปลูกไปปลูกนะคะเราพ่อควานเราเอาไปปลูกเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ ตอนนานเราก็มีรถมาทำนาเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็คืออ้อยค่ะเต็มเลย นะคะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ
มาปิดบ้างลูกอย่ายาวมัน
อ่ะขอปิดไลค์ขอปิด ก่อนนะคะเดี๋ยว ที่จะไปนะน้องอิงก็จะถ่ายให้ค่ะแม่แม่จ๋า นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ